กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวห้องที่ผมเอาไว้ใช้แคสเกมนะครับ นี่ คอมก็จะเป็นแบบนี้ เอาหัวนี้ นี่ ก็จะเป็นคอมกระจอกกระจอก แล้วก็มีโคมไฟ อย่าพึ่ง นี่ ก็เป็นอย่างนี้ สมองคอม แล้วก็มีหูฟัง นี่หูฟัง จริงๆมีหูฟังอันใหญ่แต่พ่อผมเอาไว้ที่ ก็เป็นแบบนี้ เก้าอี้โต๊ะคอม นี่ นี่ คอมผมก็จะเป็นอย่างนี้ มีอยู่สองเครื่อง แต่เครื่องนี้มันใช้งานไม่ได้แล้ว โอเค แต่วันนี้เราแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะว่าโต๊ะคอมผมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าระบบการเล่นมันจะเป็นไงบ้าง มันจะกระตุกนิดหน่อยนะ หรือไม่กระตุกเลย ก็แล้วแต่มัน แล้วแต่อารมณ์มัน ว่ามันจะใจดีหรือใจร้าย
แต่เครื่องนี้ก็จะเป็น 1.2 ครับ
แต่เครื่องนั้นมันโปรเจกต์ทหารหมอบนะ ผมใช้ที่ทำงานแม่ ครับ เครื่องมาก็จะเปิดช้าหน่อยครับ สำหรับวันนี้ผมขอ เอ้ย ให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับ ไม่ก็กระทืบไลค์ให้ถึง 1 ไลค์ แล้วก็กระทืบซับให้ถึง 1 ซับ สำหรับวันนี้ผมขอลา เอ้ย <laughs> ขอให้ทุกคนช่วยกันกระทืบซับให้ถึง 20 ซับด้วยครับ แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ